รวยด้วยตู้กาแฟหยอดเหรียญใน อี พี สอง นะครับ เรารู้จักกาแฟหยอดเหรียญนะครับจาก อี พี แรกแล้วนะ วันนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้จะพาท่านไปรู้จักการวางแผนความคุ้มค่าก่อนลงทุนตู้กาแฟหยอดเหรียญนะครับ ผมจะพูดข้อดีทั้งหมดเลยอย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องมาดูกันก่อนว่าเราจะวางแผนอย่างไรนะครับ คุ้มค่าหรือเปล่าที่คุณจะลงทุนนะ เพื่อเป็นการ เปิดใจกันเลยนะครับ ถ้าคุณจะมาลงทุนตู้กาแฟหยอดเหรียญเนี่ยนะครับ มันคุ้มค่าสำหรับคุณหรือเปล่า หรือคุณควรที่จะเป็นกลุ่มเป้าหมายที่จะ มาลงทุนกับตู้กาแฟหยอดเหรียญหรือไม่นะครับ เพราะว่าจะรวยได้มันต้องมีกลยุทธ์ นะครับ เรามาวางแผนความคุ้มค่ากันก่อน ตู้กาแฟหยอดเหรียญทุกยี่ห้อเลยนะครับ หลักการทำงานไม่ยาก หนึ่ง หยอดเหรียญสิบบาทนะครับ สอง การเลือกรสชาติกาแฟนะครับ เลือกรสชาติกาแฟ อย่าง ตู้ของผมเนี่ยนะครับ มันจะมีเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่โกโก้นะครับ หยอดเหรียญไปปุ๊บนะครับ กดเลย นะครับ สาม รอรับกาแฟอยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งตู้สมัยใหม่ สมัยเนี้ยนะครับ มันจะมี ถ้วยออกมาจากตู้ เพราะนั้นมันลด ยุค New Normal ยุคโควิดระบาดนะครับ แน่นอน ไม่ต้องไปหยิบถ้วยกาแฟจากจากด้านนอกนะครับ มารอลองนะ สกปรกเปล่าๆ คราวนี้ตู้ ถ้วยกาแฟอยู่ด้านในตู้เลย มันลงหล่นมาพร้อม กับกาแฟเลยทันทีนะครับ นี่คือข้อดีนะ เรามาดูส่วนประกอบด้านในตู้กันบ้างนะครับ ส่วนประกอบด้านในตู้ที่บรรจุกาแฟนะ หรือถ้วยกาแฟ มันมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ถ้วย สามารถใส่ประมาณ ยี่สิบห้า ถ้วยได้นะครับ ใส่ไปในหลอดตรงเนี้ยนะครับ หลอดที่ผมเอาเมาส์วงกลมอยู่ แล้วก็ถังบรรจุน้ำมันอยู่ด้านหลัง นะครับ อันนี้มองไม่เห็นนะ ห้า ลิตรนะครับ สาม ที่บรรจุผงกาแฟ สาม กล่องนี้นะครับ สาม กล่องนี้จะบรรจุผงกาแฟโดยกล่องหนึ่ง นะครับ บรรจุได้ทั้งหมด สอง ถุงกาแฟด้วยกันนะครับ มันจะเต็มเลย นะครับ พวกเนี้ยเป็น ตัวปล่อยนะครับ ตัวปล่อยผงกาแฟออกมานั่นเอง นะครับ ใส่กี่ชนิดกาแฟแล้วแต่นะ ว่าเราอยากได้ เราเราโซนตรงนั้นนะความต้องการของกาแฟ เขาต้องการกาแฟ แบบชนิดไหน เอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ นะครับ หรือเป็นโกโก้ หรือเป็นชาเย็นอะไรเงี้ย เอ่อ หรือเป็นชา ไม่ใช่ชาเย็น ชาร้อนนะครับ เอาละเราเข้าถึง หมุดหมายสำคัญที่เราจะคุยกันนะครับคือความคุ้มค่าในการลงทุนหรือการลงทุนมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ตู้กาแฟที่ท่านเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอ อี พี หนึ่งนะครับ ตลอดจนตู้กาแฟที่เห็นในภาพแรกนะครับของ ตัววิดีโอนี้นะครับค่าตู้กาแฟที่ผมลงทุนเนี่ยประมาณ ห้าหมื่นหกพัน นะครับ ห้าหมื่นหกพัน บาทนะตู้กาแฟเนี่ยคือราย จ่ายที่เราจะต้อง นำมาลงทุนนะครับ ในช่วง แรกจะมีโปรนะครับคือแถมถุงกาแฟด้วยนะประมาณหนึ่งลังนะครับประมาณยี่สิบสี่ถุงนั่นเองแต่แน่นอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวถุงกาแฟเราก็หมดแล้วก็เราต้องสั่งซื้อมา ในหนึ่งลังนะครับประกอบด้วยยี่สิบสี่ถุงถุงละประมาณหนึ่งร้อยสิบบาทนะครับทั้งหมดหนึ่งลัง สองพันหกร้อยสี่สิบ บาทคะ ได้หมดว่าจะเอาเอสเปรสโซ่คาปูชิโน่โกโก้ชาเนี่ยนะครับได้หมดเลย จะคะ ได้ประมาณ อยู่ในนั้นนะครับ แล้วก็ ค่าใช้จ่ายที่สามนะครับค่าน้ำหนึ่งถัง บรรจุได้ห้าลิตร นะลิตรละบาทหนึ่งแน่นอนเวลาเราไปกดตามตู้สาธารณะต่างๆเนี่ยที่เป็นตู้น้ำหมดหยอดเหรียญนะครับลิตรละหนึ่งบาทโดยประมาณนะบางที่ก็ หนึ่งบาทได้ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะหรือลิตรละห้าสิบถังแล้วแต่ที่ นะครับเอาประมาณการคือลิตรละหนึ่งบาทนะครับทั้งหมดห้าลิตร ต่อมาค่าไฟที่เสียบอยู่ตลอดเวลานะครับแน่นอนเราต้องเสียบกับสถานที่แม้สถานที่ตัวเองมันก็มีต้นทุนด้านค่าไฟแต่อาจจะไม่มากหรอก นะครับกินไฟน้อยนะ ซึ่งก็อาจจะไปตกลงกับเจ้าของสถานที่นะครับ ให้เหมาเป็นค่าคอมมิชชั่นก็ได้ นะครับ สี่นะจะเป็นค่าแก้วนะแก้วไอที่ ใส่ ในสไลด์ที่แล้วเนี่ยนะครับมันจะแก้วตกประมาณละแก้วละบาทนะครับสรุปต้นทุนโดยประมาณกาแฟแก้วค่าน้ำค่าไฟ นะครับ ประมาณห้าบาทถ้วนมันเป็นต้นทุนของ ตัวที่เราจะลงทุนไป นะครับแน่นอนอยู่แล้วอยู่ในนั้นประมาณห้าบาท นะครับซึ่งห้าบาทเนี่ยผมรวม พวกนี้นะ ไอ้ต้นทุนไอ้ห้าหมื่นหกพันเนี่ยมันเป็นต้นทุนรายจ่ายตั้งแต่แรกที่ซื้ออยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นต้นทุนของ ค่าใช้จ่ายที่ต้องเสีย ไปทุกครั้งนะครับที่เราเติมกาแฟเติมแก้วเติมพวกเนี้ยอยู่แล้ว มันจะต้นทุนขายแก้วละสิบบาทนะครับต้นทุนไปละห้าบาท ให้คิดอย่างนี้นะ ถ้าเราไปลงพื้นที่นะคะหากไม่ใช่บ้านคุณเองนะครับก็ต้องเสียเป็นค่าคอมมิชชั่นให้เขาอาจจะเสนอไปว่าเดี๋ยวเราให้ค่าคอมมิชชั่น ยอดขายดีก็ได้เยอะนะครับแก้วละ สองจุดห้า บาท นะครับยอดขายน้อยก็ได้น้อย นะส่วนใหญ่จะเสนอเป็นค่าคอมมิชชั่น นะครับเขาตกลงโอเค เป็นสำรวจทำเลด้วยคือบางที่อาจจะเป็นการเช่าพื้นที่นะบางที่เป็นพื้นที่คุณเองก็ไม่ต้องเสียตรงนี้นะครับได้กำไรเหนาะๆนะครับเท่ากับต้นทุน รวมๆจริงสมมติเช่าพื้นที่เขานะครับหรือ ให้ค่าคอมมิชชั่นเขาต้นทุนรวมๆจริงๆคือ เจ็ดจุดห้า บาทต่อแก้วนะครับ คุณจะได้กำไรแก้วนั้นนะครับแก้วละสิบบาทหักต้นทุน เจ็ดจุดห้า เท่ากับคุณจะได้กำไรแก้วละ สองจุดห้า บาทอันนี้เป็นเม็ดๆอันนี้เป็นคร่าวๆอย่าลืมบอกว่า ถ้าคุณมีบ้านเป็นของตัวเอง ไอ้ตัวเนี้ย มันก็จะเป็นของคุณเองคุณก็ไม่ต้องจ่ายเท่ากับก็คุณจะได้กำไรประมาณห้าบาทนะครับแต่อันนี้สมมุติว่าเป็นทั่วๆไปเลยไม่มีพื้นที่เป็นของตัวเอง แน่นอนเราต้องเสียค่าคอมมิชชั่น สองจุดห้า บาทนั่นเองนะครับ กำไร สองจุดห้า เรารู้กำไรแล้ว คราวนี้เรามากะคิดอัตราการคุ้มทุนนะครับผมคิดประมาณการต่ำๆก่อนนะกำไร สองจุดห้า การลงทุนต้องมาคิด roi และ Return of Investment นะครับว่าเราอยากได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ต่อเดือนนะเวลาลงทุนอะไรก็แล้วแต่ นะครับเราก็อยากได้ ผลตอบแทนนะเราก็ต้องมารู้กันก่อน ไอ้ต่อ เดือนต่อปีเนี่ย นะครับต่อเดือนต่อปีคุณจะได้เท่าไหร่อย่างเงี้ยนะครับสมมุตินะผมอยากได้ผลกำไรต่อเดือนประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่ลงทุนไปนะครับ เอาเม็ดๆว่าเราลงทุน ห้าหมื่นหกพัน นะครับ คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ ผลตอบแทนที่เราจะต้องได้นะครับ สองพันแปดร้อย บาทที่เป็นกำไรนะกำไรล้วนๆเลยไม่หักต้นทุน สองพันแปดร้อย บาทนี่จำนี่ไว้ให้ดีนะครับ เท่ากับเราต้องขายให้ได้นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ แก้วนะครับไอ้ตัวนี้ สองพันแปดร้อย บาท นะครับ หาร สองจุดห้า นะเท่ากับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบ แก้ว ต่อเดือน ถึงจะได้กำไร ตามอัตรา roi นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน นะครับ เรามาดูกันก่อน แล้วไอ้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยี่สิบ แก้วต่อเดือน ตกเป็นต่อวันต้องทำแก้วประมาณกี่วันเอ่อกี่แก้วต่อวัน ก็เอามาหาร สามสิบ โดยประมาณนะครับ สามสิบเจ็ด แก้วต่อวันนะ จึงจะได้อัตราผลตอบแทนที่เราคาดหวังนะครับ อันนี้คาดหวังนะ เป็นการคิด โดยเอาสูตร คณิตเนี่ยมามาคิดว่าเรา อยากได้เท่าไหร่ อยากได้กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อยากได้เยอะขึ้นก็เพิ่มตัวเลขนี้แล้วก็ไปใส่สูตรไปนะครับ เท่ากับว่าเราต้องขาย สามสิบเจ็ด แก้วต่อวัน จึงจะได้ผลตอบแทนที่เราคาดหวังนะครับ เอาละยุทธศาสตร์ที่สำคัญนะ หลังจากที่ไปรู้อัตราผลตอบแทนแล้ว เราก็ต้องรู้สถานที่ สถานที่เป็นตัวกำหนดกลุ่มเป้าหมายนะครับ ที่ดีที่สุด ยิ่งสถานที่มีคนพลุกพล่านเยอะขึ้น มันก็ย่อมจะคาดการณ์ นะครับ ในอนาคตได้ว่า โอกาสที่คนจะกด กินกาแฟเรา กดกินตู้กาแฟหยอดเหรียญเรามีมาก ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อย่างเช่นตามโรงงานมีจำนวนคนเยอะอย่างน้อยๆ สองถึงสามร้อย คน วันหนึ่งถ้ามีคนกดประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สองจุดสาม สองถึงสามร้อย คนต่อวัน นะครับ ก็สบายนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามร้อย นะครับ เท่ากับ สามสิบ คนนะ อ่ะ มันก็ได้แหละนะครับ หรืออาจจะมากกว่านั้น อันนี้คือเรียกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คาดการณ์ต่ำๆเอาไว้ นะครับ คาดการณ์ต่ำๆเอาไว้ มันอาจจะเยอะ นะครับ หรือน้อย อ่ะ ก็เปอร์เซ็นต์โดยประมาณ เราก็คาดการณ์ วางแผน สอง ตามหอพักที่ ที่มีคนอาศัยอยู่ แน่นอนตามหอพักคนกลับจากงานเลิกจากเรียนนะครับ อย่างเงี้ย เขาผ่านหอเขาเจอตู้ บางทีเขาเหนื่อยๆ เขาก็อยาก จะกินกาแฟนะ หรืออยากจะกินโกโก้นะครับ ก็กดมันยิ่งมีจำนวนหอพักที่เยอะ จำนวนคนที่อยู่ในนั้นพลุกพล่าน มันก็ยิ่งมีอัตราการเพิ่ม มันมีอัตราการ กดสูงนะ ตาม ตามการคาดการณ์นะครับ มันก็ไม่ได้แน่นอนเสมอไป สาม ตามแหล่งชุมชนนะ แต่ต้องคนพลุกพล่านจริงๆ ตลาดสดอะไรประมาณเนี้ยนะครับ แต่ก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆหน่อย เพราะตลาดสดมันอาจจะมีหนูมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะนั้นตามแหล่งชุมชนคนเดินไปเยอะแยะไปหมด คนผ่านไปอย่างน้อยๆผ่านไป วันละพันคนนะ มันก็ต้องมีอย่างน้อยๆสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มากดเราก็อย่างดีอะไรประมาณนี้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ร้อยหนึ่งแล้วนะ ร้อยคนแล้วนะ นะ อาจจะคาดการณ์ต่ำกว่านั้นด้วย นี่คืออัตรา อันนี้การคิดยุทธศาสตร์นะว่าสถานที่ ไหนที่เหมาะสม เพราะว่า ตู้กาแฟหยอดเหรียญหรือตู้อะไรก็แล้วแต่นะครับ ผมพูดรวมๆเลยตู้อะไรก็แล้วแต่ ถ้าตั้งอยู่ในที่ที่ไม่มีคน มันก็ไม่มีคนกด อยู่แล้ว เพราะนั้น ต้องตั้งในจุดยุทธศาสตร์ที่มีคนเดินเยอะๆ คนเยอะ คนผ่านเยอะๆ นะครับ ถึงจะได้กำไรหรือคุ้มค่าที่ คุณคาดหวัง พูดอย่างนี้ดีกว่านะ คุ้มค่าที่คุณคาดหวัง ถ้าจุดยุทธศาสตร์ไม่ดีนะครับ ตั้งไปคนกดน้อยในช่วงแรกๆนะครับ อาจจะมีคนเห่อไปกดเพราะว่าอยากลองไง แต่ต่อไปคนก็เบื่อ เพราะฉะนั้น จุดที่มีคนหมุนเวียนเป็นประจำ รวมถึงคนที่ไม่ประจำด้วยยิ่งดี จำนวนคนยิ่งเยอะยิ่งดี นะครับ จะได้ทำยอดได้สม่ำเสมอ ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะกดทุกวัน ต้องจำอย่างนี้ก่อน ไม่ใช่ทุกคนที่จะกดทุกวัน บางคนเบื่อ บางคนอยากกินอย่างอื่น อะไรอย่างเงี้ย แน่นอนล่ะ จำนวนคนมันจะช่วยได้นะ อย่างน้อยเฉลี่ยกันไปอะนะครับ คนใหม่มา คนเก่าบ้าง คนใหม่มาสลับกันไป มันก็ เพิ่มจุดขายดี พูดอย่างนี้ดีกว่า เพิ่มจุดขายดีให้กับ ตัวตู้กาแฟที่คุณไปลงทุนไว้ มันก็คุ้มค่าคุ้มราคาของคุณเองนั่นเอง สิ่งที่ต้องก็ต้องระวังนะครับ เนื่องจากเครื่องดื่มมีความหวานนะครับของน้ำตาลเป็นส่วนผสม ก็ย่อมมีมดมาตอมนะ อย่าลืมว่า เวลาเรากดเนี่ย บางคนเนี่ย เครื่องยังไม่ติดเลย ยังปล่อยน้ำไม่สุดเลย ดึงออกมาแล้ว นะครับ มันก็จะมีการหกเลอะเทอะบริเวณนั้น นะครับ ก็ต้องทำความสะอาดประจำอย่างน้อยต้องมา หรือมีคน คอยดูแลนะครับ เพราะถ้าปล่อยไว้สกปรกมดขึ้น คนไม่มากด ขึ้นสนิม ความเสื่อมของตู้ มีปัญหาแน่นอน นะ เพราะนั้นสิ่งที่ต้อง ทำก็คือ หมั่นสำรวจตู้กาแฟน้ำดื่มนะครับ อย่างน้อยๆ สามวันครั้งอะไรก็แล้วแต่นะ ว่าหมดหรือยัง ของหมดหรือยัง เพราะอย่าลืมว่า บางทีเนี่ย ของหมดนะ คนมากดก็หมด คนมากดก็หมด เพราะกดขายดี ปรากฏว่าเราเสียลูกค้าไปบางส่วนด้วย เพราะลูกค้าไม่รู้ว่า จะมากดแล้วมันหมดหรือเปล่า หรือหยอดเหรียญไปแล้วตู้ไม่ตัดอะไรอย่างเงี้ย คือต้องมาหมั่นเช็คสม่ำเสมอนะครับ สองก็ทำความสะอาดสม่ำเสมอนะครับ บริเวณที่จุดผงกาแฟต่างๆนะครับ ให้รักษาความสะอาดอะนะครับ คนก็อยาก กินของที่มันสะอาดนะ ถ้าเห็นเลอะเทอะสกปรกคนก็ไม่กล้าดื่ม เขากลัวว่ามันมัน คือกลัวจะเสียสุขภาพอะคนไม่ชอบอะนะครับ คือสกปรกไม่ชอบ เพราะนั้น ดูแลให้ดีนะ จัดการให้ให้ให้ดี นะครับ แล้วก็เติมน้ำ สม่ำเสมอสำรวจดูอะไรหมดก็มาเติมอย่าปล่อยให้หมดอย่าปล่อยให้ ให้ตู้ว่างอย่าปล่อยให้ตู้ ขึ้นสถานะยังไม่พร้อมใช้งานเพราะว่าน้ำหมดอะไรหมดถ้วยหมดอะไรเงี้ยนะครับ มันไม่ดี สรุปสุดท้ายเลยนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงเสมอไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่พูดอย่างนี้ดีกว่าไม่มีใครบอกว่าการลงทุนนั้น สามารถการันตีนะพูดตรงๆเลยการันตีว่ารวยการันตีว่าได้เงินการันตีว่า ลงทุนแล้ว ได้มีแต่ได้มีแต่ได้อันนั้นหลอกลวง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะ ถ้าคนลงทุนจริงๆเขาจะพูดสม่ำเสมอว่า หนึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าเสี่ยงในเรื่องของการ เอาไปลงทุนแล้วไม่มีคนมาใช้บริการเอาไปลงทุนแล้วมีคนใช้บริการน้อยอัตราคาดหวังต่ำ นะครับรู้สึกว่าทำไมลงทุนแล้วมันไม่ได้เม็ดเงินกลับมาเท่าที่ควร เท่าที่เราอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือลงทุนแล้วผลตอบแทนน้อยนิด เพราะแต่ละคนคาดหวังผลตอบแทนไม่เหมือนกันพูดพูดกันตามตรงเลยทุกคนมาก็อยากได้ตังค์แต่ถามว่าจะได้น้อยได้มาก ได้เรื่อยๆ นะทุกคนมีความหวังพวกนี้ที่แตกต่างกันออกไปบางคนอยากได้แบบเป็นกอบเป็นกำเยอะภายในเดือนเดียว ซึ่งบางอย่างมันทำไม่ได้บางอย่างมันต้องใช้เวลาบางอย่างมันต้อง ให้คนทำความรู้จักนะครับก่อน ก่อนที่เขาจะมาใช้บริการ เพราะนั้นจะไปคาดหวังถึงขนาดนั้นเนี่ยมันต้องดูก่อนนะครับ แล้วก่อนลงทุนอะไรสิ่งสำคัญก็ตามนะ ที่มันจะลดความเสี่ยงในทุกๆเรื่องคือศึกษาการลงทุนตัวนั้นให้ละเอียดถี่ถ้วนอย่ามองแต่จุดดี อย่ามองแต่แค่ว่า ลงทุนรวยอย่างเดียว ให้มองจุดอื่นๆก่อนว่าไอ้กว่าเขาจะลงทุนแล้วรวยกว่ามันจะมาถึงขนาดสร้างผลกำไรนะครับเป็นกอบเป็นกำได้ขนาดนั้นนะ นะครับ มัน ต้องมีการศึกษา นะครับต้นทุนต่างๆต้องมีการศึกษาตลาดต่างๆต้องมีการศึกษาว่าโซนแต่ละพื้นที่ เหมาะสมขนาดไหนโซนไหนเหมาะสมโซนไหนไม่ควร โซนไหนควรวางโซนไหนไม่ควรวางเนี่ยมันคือการศึกษาทั้งหมดนะแล้วก็ศึกษารายละเอียดการดูแลรักษาต้องไม่ใช่แค่การ จ่ายเงิน และเอาตู้มาลง และปล่อยมันไปเลย ไม่ใช่ ไม่ใช่มันต้องดูแลด้วยเพราะมันเป็นตู้เราเราต้องศึกษาวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นเวลาตู้มีปัญหา มีปัญหาจากอะไร เกิดจากอะไร การเติมกาแฟอย่างไรนะครับ การเติมน้ำอย่างไร การเติมถ้วยกาแฟอย่างไร พวกนี้เป็นเรื่องที่จะต้องเรียนรู้กันหมดเลยนะครับ ซึ่งไม่ได้มีทุกคลิปวิดีโอที่จะมาสอนเรียนรู้แบบนี้ทั้งหมดนะ และ และไม่ใช่ทุกคนที่จะมาพูดนะครับ เหมือนคลิปวิดีโอที่ผมมาแจกแจงนะ แบบนี้นะครับ ผมจะไม่มาเชิญชวนบอกว่ามาลงทุนกับผม มาซื้อตู้กาแฟกับผม ไม่พิจารณาเอาเอง เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง ย้ำหลายรอบมากในคลิปวิดีโอนี้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง ศึกษาให้ดี เรียนรู้ให้หนักนะครับ จะลงทุนตัวไหนก็ตาม ไม่ใช่แค่ตู้กาแฟหยอดเหรียญ แต่ทุกที่แน่นอน มันมีคนที่สำเร็จกับคนที่ไม่สำเร็จ ทั้งทั้งที่ลงทุนเหมือนกัน แต่วิสัยทัศน์ความคิดแตกต่างกันออกไป บางคนเขารู้จุดยุทธศาสตร์ เขารู้จุดวาง เขาศึกษาอย่างดี เขาดูแลอย่างดี แล้วเขาก็ให้ใจกับมัน ปรากฏว่าเขาประสบความสำเร็จ แต่กับบางคนนะครับ แค่ใช้เงินอย่างเดียว มันไม่พอ ใช้เงินอย่างเดียว เอาไปลงจุดไหนก็ไม่รู้ หรือลงสเปะสปะ ปรากฏว่ามันไม่ได้ตามที่คาดหวัง คุณก็เฟล แล้วก็มองว่านี่ไม่ นี่มันไม่ดี ทั้งทั้งที่มันไม่เกี่ยวกับว่าดีหรือไม่ดี มันเกี่ยวกับว่าคุณศึกษามากขนาดไหน แล้วไอช่องทางเนี้ยนะ ช่องทางรายได้นี้ มันเหมาะกับคุณหรือเปล่า คุณพร้อมที่จะลงทุนลงแรงกับธุรกิจตัวนี้หรือเปล่า ประมาณนี้นะครับ ผมพูดให้ประมาณนี้ละกัน เพราะมันก็เหมือนธุรกิจตัวอื่น ที่มันไม่ใช่แค่ลงทุนลงเงินอย่างเดียว มันต้องศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นปัญหาแก้ปัญหานะ รู้ว่าอันไหนคือปัญหา อันไหนวิธีการแก้ปัญหาเป็นอย่างไร ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไปนะครับ นั่นเองนะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ ไม่ใช่ซื้อมาตั้งแล้วผลิตแต่เงินนะ แต่เราต้องดูแลรักษามันด้วยนะครับ ในการลงทุนทุกอย่างทุกครั้งเราต้องมองถึงความคุ้มค่าที่เราคาดหวังมันว่าจะคิดว่าคุ้มค่าประมาณไหน คิดว่าไอการลงทุนไปคุณจะได้ผลตอบแทนกลับมาเนี่ย มันคุ้มที่คุณอยากจะได้หรือเปล่า หรือคุณคาดหวังมันสูงเกินไปทั้งๆที่บางอย่างมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น ไม่ได้ลงทุนมาปุ๊บคุ้มทุนภายในวันเดียว มันก็ต้องใช้เวลานะครับ แล้วก็ใช้เงินก้อนแรกในการลงทุนมันมา ซึ่งเป็นก้อนที่ผมก็มองว่าเยอะพอสมควรนะครับ ก็ฝากกันไว้นะ คลิปนี้ยาวนิดนึง เพราะว่าอยากจะพูดเรื่องนี้นะครับ เพื่อพูดคุยกันเลยว่าไอการลงทุนเราต้องวางแผนความคุ้มค่าอย่างไรนะครับ จึงจะเหมาะสม นะครับโอเค ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับที่ Channel นี้เราจะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับ การลงทุนประเภทต่างๆนะครับ